เป็นครั้งแรกที่ทำข้าวขยำหมูทอดแล้วคืออร่อยมากๆ และเป็นการกินมื้อเย็นที่รู้สึกผิดสุดๆ เพราะว่าอร่อยแบบเติมข้าวรัวๆเลยค่ะ แล้วหมูวันนี้นะคะ คือหมักแค่เกลือขวดเดียวคือเอาอยู่ แต่รสชาติคือน่าตกใจค่ะ อร่อยมาก และนี่ค่ะตัวช่วยของหยงวันนี้ ดอกเกลือทะเลพรีเมียมจากซอที เป็นดอกเกลือพรีเมียมที่ผสมกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกไทยดำ อีกทั้งไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็สารกันบูดด้วยค่ะ ส่วนหมูนะคะหยงจะใช้เป็นสันคอหมูหมักกับเกลือขวดนี้แค่ขวดเดียวค่ะ หมักทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที จากนั้นก็เอาเข้าหม้อทอดได้เลยค่ะ ส่วนความฉ่ำความแห้งความเกรียมนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย ในระหว่างรอเราก็จะมาทำน้ำยำกันค่ะ ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีน้ำตาลหล่อฮังก๊วย น้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาวแค่ 3 อย่างค่ะ คนจนน้ำตาลละลาย ชิมให้ได้รสเปรี้ยวหวานเป็นอันได้ หมูสุกแล้วก็นำมาหั่นชิ้นตามใจชอบ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะหยงจะลองทำข้าวผัดเกลือดูค่ะ น่าจะอร่อยมากๆ หมูเสร็จแล้วก็เตรียมจัดจานได้เลยค่ะ ส่วนเครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีหอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกซอย วันนี้มีกุนเชียงด้วยค่ะ เหลือในตู้เย็นอยู่นิดหน่อย แล้วก็เพิ่มไข่ต้มหนึ่งฟองค่ะ สารอาหารครบมากมื้อนี้ เวลาจะทานนะคะ แค่ราดน้ำยำแล้วก็คลุก เสร็จแล้วค่ะ ข้าวขยำหมูทอดวันนี้พร้อมเสิร์ฟแล้ว ส่วนใครนะคะ อยากทำอาหารอร่อยๆแต่อยากปรุงน้อยๆหยงแนะนำดอกเกลือทะเลจากซอทีกเลยค่ะ